โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีเข้าสู่ช่องทอแทเลสซิ่งครับผมวันนี้เราจะมารีวิว RC ร้อย แต่ไม่ใช่ RC ร้อยธรรมดานะครับผม เพราะว่ามันมีคาบูเดตอยู่ตัวหนึ่ง เครื่องเดิมๆผ่าผ่าเครื่องใส่คาบูเดต ครับผม เรามารีวิวชิ้นแรกเลยนะครับผมประกับ คันเร่งร้อยยี่สิบแล้วก็ปลอกแฮนด์ ร้อยกว่า
สองแล้ว
ร้อยกว่าบาท
อืมร้อยบาทประมาณ
ร้อยบวก แล้วเฟติเกอร์
สติกเกอร์ก็ประมาณ
แผ่นละ
สี่สิบ
ไม่ไม่เกินห้าสิบบาทแล้วกันนะครับผม
ไม่เกิน สิบบาท ก็
น็อตทองก็ตัวนี้อุดกระจกก็ตัว ตัวตัวไม่เกินห้าสิบบาท
อืมห้าบาท
ใช่ป่าวะแล้วเออคือแล้วแต่ร้านนะครับ อย่าดราม่าไม่ต้องดราม่ากันนะ อันนี้สวิกสวิกเดิมทุกอย่างเดิม เนี่ยเห็นป่าว ลูกค้าถูกเปล่าวะโอเค ถ้ารีวิวผิดพลาดประกาศ โช้คนะครับ
เดี๋ยว
โช้คเป็นของอะไรครับผม
ถามว่า ของ ไอ้ ดับเบิลยู พี ครับ
ดับเบิลยู พี ครับผม แล้วก็
ซื้อ ซื้อต่อเพื่อนมาห้าร้อยบาท
ครับ
อ่า แล้วก็มาคาบู
ครับผมคาบูครับ
คาบูลูกนี้ซื้อมา หกร้อยกว่าบาทแล้ว
พร้อมคอรีบเปล่าครับ
ไม่พร้อมครับผมแยกแยก แยกคอดี
คอรีเท่าไหร่ครับ
คอดีประมาณนี้ประมาณยี่สิบบาท
ไม่คอรีดนี้
ไม่ไม่ซื้ออันนี้มาอย่างเดียว
อ้าวใช่เหรอ
อ่า
ครับครับขอโทษด้วยครับ
ประมาณ ยี่สิบบาทแล้วก็คาบูเนี่ยประมาณหกร้อยบาท ของก๊อปของก๊อปนะแต่ว่าอันเนี้ย
ของก๊อฟนะครับท่านผู้ชมไม่ดราม่าว่าของแท้หรือของเทียมเพราะ
ของก๊อปอ่า
ของเทียมของแท้มัน สามพันสามพันกว่าบาทหนูครับ
แล้วก็น็อตทองครับ
น็อตทองครับผม
น็อตทองก็ตัวละ ประมาณ ประมาณสามสิบบาท
ครับ
อ่าสามสิบ ก็มาตะกร้า
ครับผมตะกร้า
ตะกร้าประมาณ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยห้า
ครับผม สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม
อ่าใช่สี่ร้อย
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ห้าสิบบาทครับอ่าครับ สี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
แล้วก็บอเอก
ครับผม
บอเอกลูกนี้ซื้อมา สองร้อยกว่าบาทแล้วเป็นของก๊อป
ครับผม เป็นผ้าหุ้มนะครับท่านผู้ชม
อ่าผ้าหุ้มผ้าหุ้ม
เป็นผ้าหุ้มเอา
แล้วก็ มาบูทครับผมบูทบูทบูทหลังเลย
บูทบูทล้อหลังครับผม
บูทรถหลังรุ่นนี้นานครับซื้อมา
เท่าไหร่ครับผม
ประมาณ หกสิบบาท
ครับผม
อ่าหกสิบบาท
แล้วก็น็อต อะไรต่อครับอันนี้
แล้วก็ ข้าวเปล่าก็น่าจะหมดแล้วแหละ
ไม่หมดนะผมว่า คุณลืมบอก
ดูดูดู
ล้อหลังล้อหน้าแล้วก็ลืมบอกดุมหลังดุมหน้าลืมบอก
เออ
ล้อเครื่อง
ล้อหน้าก็ของ ของอะไรเลยไม่รู้ซื้อมาลอกสีครับใช้โซดาไฟลอกสี
เฮ้ยอย่าพูดดิเขาไม่ได้สปอนเซอร์กู <laughs> มึงไม่เจียมกูเลยไม่เจียมบอกกับกูเลย
<laughs> ก็ ตัดตลอด
บอก
แล้วก็ซื้อมาคู่ละ ห้าร้อยครับ ห้าร้อยบาท แล้วก็มาสติกเกอร์ สติกเกอร์นี่ซื้อมามา สองข้างนี่มันก็ประมาณสองร้อยห้าครับ
สองล้านสิบนะครับท่านผู้ชม
อ่า ใช่ใช่ครับสองร้อยห้าผม
ครับผม
คร่าวๆก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับ
คร่าวๆก็ยางก็เป็นของอะไรครับผมยาง เบอร์อะไรครับ
ยาง ยางก็ ไม่รู้ครับนานแล้ว
ยาง หกสิบร้อย
ก็น็อตเนี่ยผม
ทับร้อยสิบเจ็ดนะครับผม น็อตแกนหลัง
น็อตแกนหลังนี้ น็อตจับหางปลานะครับซื้อมาประมาณ คู่ละสองร้อยกว่าสองร้อยห้ามันนั้น
ครับผม
เมื่อก่อนนะนะเมื่อก่อนอ่าใช่
แล้วก็สเตอร์หน้าสเตอร์หลังเท่าไหร่ครับผม
ใช่เมื่อก่อน สเตอร์ก็นี่ประมาณสามสี่สิบสี่สามสองครับ
สิบสี่สามสองนะครับผม
อ่าสิบสี่สามสอง
เอ่อ คันนี้เคยวิ่งวัดใบ จี พี เอส หรือเปล่าครับผม
ร้อย
ไม่ทันแล้ว
วิ่งอยู่ประมาณ ประมาณร้อยยี่ได้ครับ
ครับผม
ร้อยยี่
แล้วก็ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ
ร้อยยี่ร้อยยี่ได้
<laughs> ไม่รู้จะให้ดูดูรีวิวอะไรแล้วนี่ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากเฟซบุ๊ก
ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ
ได้นะครับ ฝากฝาก เฟซบุ๊ก ได้นะ
เฟซบุ๊กขึ้นหน้าจอแล้วผม
ได้ครับผม
อ่าจะได้
อันนี้เรื่องนี้ได้อยู่ครับ แต่ถ้าเรื่องตัดต่อก็ ถ้าตัดไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับผม กูตัดกูกำลังหาศึกษาอยู่นะครับ งดดราม่านะครับผม
ฝากติดตาม
ฝากติดตามฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเล็กๆช่องเล็กๆน้อยๆกำลังเติบโตด้วยนะครับผมฝากไปให้ปู่ย่าตายายโคตรเง่าสักการะด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็คำหยาบ คำหยาบอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหมด สวัสดีครับ ปิดกล้อง